หนึ่ง สอง สาม สี่ ปั๊บหยุด หยุด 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 ปับปับปามหยุด ปับปับปามหยุด หยุด หยุด ปับปับปามโอเค น้องก้าวขาตัวนี้หมายความว่ายังไงคะ
เล่นเบา
เล่นเบาแล้วตัวนี้หมายความว่ายังไงคะหยุดกี่จังหวะ
ๆหยุด หนึ่ง
หนึ่งจังหวะ แล้วเจอเส้นอย่างนี้ต้องเล่นกี่รอบ
หนึ่ง
หนึ่งรอบ อันนี้เพลงนี้เราต้องเริ่มกุญแจซอนหรือกุญแจฟาก่อนคะ ลองดูกุญแจ
ซัน
ลองดูกุญแจดีๆก่อน กุญแจ
ฟา
ฟา กุญแจฟาจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาคะ
เลฟ เลฟ
มือขวา โอเค แล้วตัวนี้แปลว่าอะไร
เลยแบบว่า
อันนี้แปลว่าเบาใช่ไหม
เล่น
อันนี้ก็ต้องเป็นเล่นดัง
ดังๆ
โอเค เรียบร้อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช้าๆเยี่ยมค่ะ ทีนี้จุดอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าเล่นสายแบบ
เล่นสั้นๆ เขาเรียกว่า staccato นะคะ F หมายความว่ายังไงนะคะ
F หมายความว่าเล่นเบาๆอ๋อเล่นเร็ว
F แปลว่าเล่น เล่นดังค่ะ F แปลว่าเล่นดัง เจอจุดๆอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ ต้องเล่นกี่รอบ
เล่นสองบานเล่นสองรอบ
เล่นสองรอบ โอเค เพลงนี้เริ่มที่กุญแจซอนหรือกุญแจฟาก่อนคะ
ฟ้า เอ้ยสัน
มือซ้ายหรือมือขวา มือขวา โอเค เพลงนี้มีตัวหยุดหนึ่งจังหวะทั้งหมดกี่ตัวคะ ไหนลองนับดูสิ หยุดหนึ่งจังหวะ หนึ่ง สอง
ไอ้ผมนับใช่
ใช่ค่ะ โอเค เพลงนี้วางมือแบบไหนคะ เขาเรียกว่าอะไรที่วางอยู่
สี่ position
โอเค ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ย้อนกลับ เยี่ยมค่ะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จุด
แบบสกาโต
สเตกาโตโอเค เพลงนี้ว่างมือแบบไหนคะ
ทีนี้วางมือแบบนี้
เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่า C position เนี่ย
เพลงนี้ต้องเล่นกี่รอบ
สอง
สองรอบแล้ว MF อันนี้แปลว่าอะไรคะ
ดังและเบา
ไม่ใช่ค่ะ MF แปลว่าดังปานกลาง แล้วเครื่องหมายนี้แปลว่าอะไรคะ จาก
เบาขึ้นมากขึ้น
เบาไปดัง แล้วอันนี้จากดัง
มากขึ้นเบาลง
ใช่ค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เจอเครื่องหมายแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ รอบแรกต้องเล่น
เบาและดัง
รอบแรกเล่นดังก่อน
ดัง
ตอนย้อนกลับรอบที่สองถึงจะเล่น
เบา
เบา โอเค เพลงนี้ต้องเล่นสองมือใช่ไหมคะ ใช่ไหมสองมือพร้อมกัน แล้วก็อันนี้เส้นนี้หมายความว่ายังไงนะ
หมายความว่าเหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ
ข้ามไปเขาเรียกว่าเส้นข้ามไป อันนี้ก็เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเส้นอะไรคะ
ไม่รู้
ต้องเล่นยังไงเวลาเจอเส้นนี้
ต้องเริ่ม
เล่นเชื่อมกันไหม
ใช่
เขาเรียกว่าเลกาโต้นะคะ มีทั้งสองบรรทัดเลยเลกาโต้นะคะ
ขอปากกานิด
อันนี้คู่อะไรคะ คู่อะไร คู่ห้า คู่ห้า อันนี้ทั้งเพลงเลย เพลงนี้ต้องเล่นกี่รอบ กี่รอบนะคะ
20แต่ศูนย์ไม่มีค่า
สองรอบ โอเคค่ะ